ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการจัดฝึกอบรม และซ้อมแผนเผชิญเหตุกราดยิง Active Shooter ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายวิสิตอริยะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ พันตำรวจตรีวิสิตทรัพย์พ่วง สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์ นายสมฤทัศน์เพชรนา Manager Facility Management ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ นายชูชาตินนทมาศ Manager Safety Security และบุคลากรร่วมการฝึกอบรมจำนวนกว่า สามร้อย คน โดยวิทยากรจากสภ.เมืองนครสวรรค์ได้บรรยายภาพรวม ความเป็นมาของเหตุกราดยิง เรียนรู้วิธีคิดของคนร้าย ความสำคัญของการฝึกอบรม ที่ทุกคนจะต้องสามารถปฐมพยาบาลและดูแลตัวเองได้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อความปลอดภัยในการเผชิญเหตุ จะใช้หลักการหนีซ่อนสู้ โดยนายวิสิตอริยะกล่าวว่าทางเซ็นทรัลนครสวรรค์ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหา สาธารณภัยและภัยพิบัติทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้น และนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่มาใช้บริการ ห้างเซ็นทรัลจึงมีนโยบายให้การสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการรองรับเหตุสาธารณภัย จึงได้จัดฝึกอบรมและซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์กราดยิงดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจและก่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติการเผชิญเหตุร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ